ก็ตอบรับไปแล้วนะคะ เรียบร้อยก็คือตอนนั้นพี่เอโทรมาตอนเช้าค่ะ แล้วก็เกรซกำลังงวงเงียงวงเงียอยู่ แล้วก็พี่เอก็โทรมาถามว่าเออน้องเกรซต้องเล่นละครด้วยพี่เอนะเออเนี่ยเล่นคู่กับพี่เอสกันตพงศ์อะไรเงี้ยแกก็บอกเกรซเคยร่วมงานกับพี่เอสอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันดูเป็นบทที่ท้าทายดีนะคะ ก็คือเป็นคนดีคล้ายๆออนศินีเหมือนปีกมงกุฎแหละค่ะเพียงแต่ว่าหลังๆก็จะมีอะไรให้เล่นมากขึ้นประมาณนั้น ชื่อเรื่องลิขิตริษยาค่ะ ตอบรับโดยที่แบบว่ายังไม่ได้อ่านบทเลยพอตอบรับ say yes ไปเสร็จปั๊บสักพัก10 นาทีมานั่งคิดเอ๊ะยังไม่ได้อ่านบทเลยนี่ ก็เลยโทรบอกพี่เอพี่เอขอบทมาอ่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออ่านบทแล้วก็โอเคค่ะชอบ ช่อง7ค่ะช่อง7ค่ะวันครั้งนี้พี่เอมาทำให้ช่อง7เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ท้าทายนะคะเพราะว่าเกรซไม่เคยเล่นเล่นเป็นสักพักกลางเรื่องก็จะต้องโตขึ้นมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็ถือได้ว่าเป็นบทที่ค่อนข้างท้าทาย
ค่ะ อา อา
ก็มีรุ่นโตแล้วก็มีรุ่นลูกด้วยตอนเด็ก
อา
ใช่เพราะซึ่งเราก็ไม่เคยเล่นในบทที่แบบว่ามันโตขนาดนี้อะค่ะก็ดีใจ
อา ทำไม ค่ะทำไมพี่เอถึงเลือกเราคะได้ถามพี่เอบ้างไหม
พี่เอ <laughs> เคยถามพี่เอพี่เอบอกว่าพี่เอชอบเวลาที่เกรซใส่ชุดอะไรที่มันเพราะว่าละครเรื่องนี้มันเป็นเชิง period นิดนึงอะค่ะ
อา
นั่นแหละค่ะเป็นประมาณนั้นแล้วเขาก็มีโอกาสได้ดูผลงานอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจค่ะเพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วอะไรนะคะ เป็น period ครั้งแรกค่ะแต่ว่าเป็น period ไม่จ๋ามากประมาณช่วงรัชกาลที่7ประมาณนั้น
อืม
เกรงๆไหมเพราะพี่เอแบบเลือกเราเลย
ขอบคุณมากต้องขอบคุณพี่เอมากๆจริงๆที่แบบว่าที่ไว้ใจมอบบทนี้ให้กับเกรซเงี้ยค่ะเกรซเองก็ตั้งแต่จบปีกมงกุฎเองก็ยังไม่ได้รับละครเรื่องไหนเลยก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็โหเกือบปีอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพักไปทำธุรกิจมาด้วยอะไรเงี้ยก็นี่ก็ตั้งเวลาจะรับละครสักเรื่องหนึ่งก็ต้องคิดเยอะมากๆเลยมีค่าที่ติดต่อมามีอะไรติดต่อมาแต่ว่าเราก็ต้องดูหลายๆอย่างอันนี้เป็นพี่เอค่ะพี่เอบอกน้องเกรซรับประกันเลยพี่เอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เราโอเคพี่เอได้อะไรอย่างเงี้ย ช่วงประมาณปลายมีนาค่ะ
ค่ะ
น่าปิดเดือนหน้าน่าจะเปิดกล้องกันละ
อา
อืม
พี่เอเขาจะจัดเต็มมาก